โยเพื่อนๆสวัสดีมาเจอกันอีกแล้วกับผมเบนฟิลิปวันนี้เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันและเราอยู่
รถไฟ
และแน่นอนว่าเอเลียสมากับเราเราจึงมีแผนจะแกล้งเขาถามว่าเราจะไปเที่ยวไหนกัน ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบมีคนจะวางแผนแกล้งเอเลียสแล้วเอเลียสเป็นคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดมากๆเลยเพราะว่าเขาจะท้องเสียและเขารีบวิ่งเข้าห้องน้ำอย่างเร็วอย่างเช่นส้มตำเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นคนสั่งอาหารเราจึงจะสั่งให้กับเอเลียสเป็นอาหารเผ็ดทั้งหมดเลยละมันอาจจะเป็นมื้อสุดท้ายของนายเอเลียส
รถไฟคันนี้
ตามหรอกนะ ขอโทษน้องชายเอาแบบพริกเยอะๆเลยคนไหนคะเฉพาะคนที่ชื่อเอเลียสนะครับ นั่งอยู่โต๊ะนู้นใช่ไหมคะใช่ครับเขาชอบไปเผ็ดนะได้ค่ะเยี่ยมขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยตอนนี้เอเลียสกำลังนั่งรออาหารของเขา
ว้าวคุณเห็นไหมแค่น้ำส้มก็เปรี้ยวปากแล้ว
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าสเต็กเนื้อเขาจะต้องใส่พริกไทยเยอะๆแน่ๆเลย มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิ
เสียบอีเหละ ต้องเอาให้คุ้มนี่กูกินจานกูกินไปแล้วนะ เสียบหลายฮ่อทำไมมันเป็นเผ็ดวะ เหล้าขาวเนี่ยนะเนี่ยเป็กน้องสาวมานี่เด้มาหาพี่เด้น้อง
เฮ้ย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดกูเผ็ดใส่อะไรวะเนี่ย วายสวงวะร้อนบูบยันลำไส้ใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่าแหวะใส่อะไรลงไปวะเนี่ย เอาไปจะทำไมกูเหม็นปากตัวเองไงวะ
ดูนั่นสิเอเล็กกำลังเผ็ดใหญ่เลย
โอ้ตายกูตาย ทำไมมันเผ็ดจังวะขาว
เฮ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าของฉันก็ปกติ
พริกมันทำให้ป่าปึงปัง เฮ้ยจะไปจะมึงเผ็ดเหมือนกูไหม
ก็ไม่นะของฉันก็ปกติเหมือนคราวเลย
<laughs> ของกูเผ็ดเหี้ยๆอะไรขี้เสียบดากแน่กู แดกน้ำส้มหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเปียกหำกูหมดละเผ็ดโว้ย
เอเลียสมีมารยาทหน่อยสินี่มันบนเครื่องบินนะ
คือมีก็เหมือนกับบ้านกูนั่นแหละ โอ้เผ็ดเผ็ด
น้ำที่สั่งนั่นละค่ะ
ดีมากอีหนู
น้ำส้มสายชูนะคะ
มึงไม่บอกว่าน้ำส้มสายชูก่อนนะไหนๆก็กินก็กินให้หมดแล้วแล้วกันสุดจัดประหลัดปาก
คิดยังไงล่ะครับกับการกินเผ็ดแล้วก็ท้องว่างอ่ะ
โอ้ไอ้หนุ่มคนนั้นมันก็ขี้แตกแน่นอน แหวะกูทุเรศตัวเอง เอียเขาเสียตดหรือเปล่าเนี่ย กูไม่ไหวนะกูปวดท้องมันมีห้องน้ำป่าวะฝากดูโต๊ะกูด้วยเดี๋ยวไม่คนมานั่ง คุณนักบินครับเครื่องบินมึงมีห้องน้ำมั้ยนะชิบหายแล้วห้องน้ำไม่มีตายกูตาย เป็นไงเป็นกันหรอวะกูมีใครพกห้องน้ำใส่กระเป๋าไหมครับผมขอยืมหน่อย ไม่มีหรอครับงั้นพอจะบอกนักบินให้เขาจอดแวะปั๊มให้ผมได้ไหมก็ผู้โดยสารครับนั่งที่แล้วนะครับนะเดี๋ยวมันเกิดอันตรายได้นะครับนี่นะจอดปั๊มข้างหน้าให้ผมหน่อยมันไม่ปั๊มที่ไหนแล้วบอกปอบงั้นก็ไปขับเครื่องบินต่อไอ้เด็กเหี้ย ปวดขี้จะหมา ไปนั่งมึงอ่ะขอโทษครับพี่
เดี๋ยวกูขับเครื่องบินต่อ
ผมก็ไปขี้ในห้องครัวได้ไหมเฮ้ยไม่ได้ไอ้เด็กขี้มึงออกมาจะให้ผมขี้ตรงไหนนะเดี๋ยวไปขี้ที่บ้านกูไม่ยอมหรอกกูจะขี้ให้ได้
เอเล็กก็เจ้าจริงเหรอเนี่ยเฮ้ย
รู้ว่าเจ็บปวดแต่กูทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้พระเจ้าช่วยนี่มันบนเครื่องบินนะเอเลียส เข้าจริงเหรอ เฮ้ยแต่บอกเครื่องบินนี่จอดปั๊มด้วยนะเขาคงคิดว่าเป็นแท็กซี่แถวบ้านเหรอมั้งเฮ้ยคงงั้นแหละ เป็นไงบ้างเอเลียส
กูยังไม่ได้ขี้เลยนะ
แล้วนายจะทำยังไงเอเลียส
แบบนี้ไง
เอเลียสอย่าบอกนะว่า
เอาถุงใส่ลำไยแม่กูนี่แหละ สวมเพียง กางเกงกูขาดตูดพอดีมันต้องถอดเตรียมพร้อมเมื่อไรจะเพาะ เฮ้ยมึงอย่างหัวเราะแล้วก็หยุดถ่าย
ทำไมนายไม่คิดมันจากบ้านเอเลียสแล้วนายก็ทำอะไรของนายแบบนี้
ออกมาเป็นลำเดี๋ยวโชว์ขี้ท้ายากให้ดู มาละภารกิจกูสำเร็จลุล่วง
เอเลียสได้ไม่อายคนข้างๆบ้างเหรอเขาเป็นผู้หญิงนะ
ทำไปแล้วมึงไม่ต้องอายหรอก
เอางั้นจริงดิ
เชื่อกูก็ชินละ
จะบ้าเหรอเขาไม่รู้จักนายด้วยซ้ำ
เขาไม่ได้อยู่ในสายตากูหรอก
ไม่ใช่นายเหรอเอเลียสที่ไม่ได้อยู่ในสายตา
เดี๋ยวก่อน มันไม่กอด สุดยอด เจ๊แกแบบดำคือเรือยืมภาชนะหน่อยดีขนาดนั้นกูมาผมเช็ด ขอน้ำล้างตูเขาจะว่ากูไหมนะ อ่ะเอาคืน
เฮ้ยเอเลียส
โล่งสักที เมื่อไหร่จะจอดปั๊มให้กูสักทีวะนะว้าว
ผู้โดยสารนั่งดีๆนะคะ
มันยังดีไม่ได้ตอนนี้
เอเลียสพอได้แล้วมั้ง
ครับฝากหน่อย
เฮ้ยไม่เอา
งั้นก็รอเลยเอาไป
อะไรเนี่ย
ทำไมกูขี้แล้วกูเสียบดากวะ
เฮ้ยก็เอเลียสห้ามทะเลาะวิวาทในนี้นะ
ก็อะไรบอกกูมาได้กับข้าวกูเผ็ดทำไมของมึงไม่เผ็ดวะ อย่าให้กูรู้นะมึงกูไม่ไหวละจะมาออกทีละสองสามตอนอวกแม่งรวดเดียวไปเลย ฮับจะมันเฮ้ยเหมาะตูดดิวะ ขอโทษนะกระเป๋าใครไม่รู้
ออกแล้วใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ไม่กระเป๋าฉัน
ดีใจด้วยแล้วกัน